เช้าวันที่สองมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายจับเข้าปิดล้อมบริเวณบ้าน นายไชย์พล หรือลุงพล ป้าแตน ผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการยืนเคาะประตูหน้าบ้าน ประตูกระจกนะคะ เพื่อเรียกให้เจ้าของบ้านเปิดประตู หรือผู้ที่อาศัยอยู่ข้างในให้เปิดประตู แต่ไม่มีเสียงตอบรับหรือผู้คนอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการเข้าไปตรวจค้น ทั้งข้างในบ้านและบริเวณรอบบ้าน แต่ก็ไม่พบตัวลุงพลเลย
ที่มีสังกัดนะครับที่มีสังกัดชัดเจนได้ออกนะครับนำเสนอในแง่มุมจะมีหมายนะครับหมายจงหมายจับออกมานะครับสิ่งที่ลุงพลเองนะครับเจอมาทางคนนะครับ ไปออกรายการหาว่าคนสองซิมบ้างมันแปลว่าอะไรหนึ่งซิมสองซิมสามซิมกลัวนะครับตรงนี้ยิ่งกลัวครับกลัวความผิดจะเข้าตัวเองกลัวเข้าข้อกฎหมายก็เลยพูดเลี่ยงๆไปนะการพาดพิงเล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่เข้าข่ายกฎหมายเอาผิดไม่ได้นะครับพูดจาฮาเฮกันไปนะครับพวกเยอะหน่อยก็ทำเป็นทีมเป็นกระบวนการไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับไม่รู้ชาติที่แล้วสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับเขามามากมายหรือเปล่าไม่รู้นะ
กรณีคดีน้องชมพู่เสียชีวิต เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่ได้หายตัวไปจากบ้าน และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม น้องชมพู่ได้กลายเป็นศพ โดยการพบเจอศพบนภูเขาเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากหมู่บ้านไปประมาณกิโลกว่าๆนะคะ และศพน้องชมพู่อยู่ในสภาพเปลือยกาย เสื้อผ้าถูกถอดออก ซึ่งตัวละครที่สำคัญก็จะมีคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ แล้วก็มีลุงพลป้าแตนนะคะ ซึ่งเป็นเครือญาติกันหมดในเหตุการณ์นี้ คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าเป็นจริงอย่างที่ตำรวจดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกเจ็บปวดกับคนใกล้ตัวที่รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่า ตัวเองทำอะไรไว้และยังมาสูบเลือดจากครอบครัวนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ชี้ขาดเป็นที่สิ้นสุด ลุงพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ และควรจะออกมาต่อสู้ด้านกฎหมายต่อไป